ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
รัสเซียแหกเขมรอีกรอบลั่นไม่ยุ่งเหตุพิพาทไทยเขมรหลังเขมรคุยโวพยายามดึงรัสเซียช่วยยิ่งก็เป็นการตอกย้ำปูตินจำเขมรเนรคุณเหตุฮุนเซนเคยร่วมประณามรัสเซียและดอดช่วยยูเครนจากกรณีล่าสุดค่ะที่สื่อกัมพูชามีการออกมาตีข่าวพยายามที่จะดึงรัสเซียประเทศมหาอำนาจใหญ่เข้าไปเป็นพวกเพื่อที่จะให้หนุนช่วยเล่นงานประเทศไทยในประเด็นข้อพิพาทไทยเขมรตามแนวชายแดนเช่นเมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อกัมพูเจียคแมเดลี่ของกัมพูชาได้มีการออกมาตีข่าวว่ารัสเซียจะมีการส่งคณะผู้แทนด้านการป้องกันภัยทางอากาศเพื่อสร้างความร่วมมือกับกัมพูชาเนื้อหาบางช่วงระบุว่ารัสเซียจะมีการส่งคณะผู้แทนด้านการป้องกันภัยทางอากาศเยือนกัมพูชาเพื่อกระชับความร่วมมือครั้งใหม่ระหว่างกองทัพของทั้งสองประเทศการเยือนครั้งนี้อาจเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนหรือว่าเดือนตุลาคมตามคำแถลงของนายอีวานสตาเซนโกผู้ช่วยทูตทหารรัสเซียประจำกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเขากล่าวว่านี่เป็นการเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาครั้งแรกของตนดังนั้นจึงเป็นกระบวนการความร่วมมือในพื้นที่นี้ซึ่งผมเองยังไม่สามารถพูดถึงผลลัพธ์ได้แต่คุณรู้ไหมว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศนี่คืออะไรนี่คือจุดเริ่มต้นของปฏิสัมพันธ์ของเราในพื้นที่นี้ซึ่งทำให้ชาวเขมรค่ะได้อ่านเพียงเท่านี้ต่างก็มีการออกมามโนเพ้อเจ้อไปเองก่อนว่ารัสเซียจะสนับสนุนอาวุธทางอากาศให้เช่นคอ เอส สี่ร้อย สักร้อยคันไว้ป้องกันชายแดนติดกับประเทศไทยแต่ล่าสุดค่ะเขมรก็หน้าแหกเพราะว่าในเนื้อข่าวเต็มๆทั้งหมดยังมีการระบุถึงคำแถลงจุดยืนของรัสเซียในช่วงของท้ายข่าวด้วยว่าอย่างไรก็ตามอนาโตลีโบโรวิกเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกัมพูชาย้ำว่ารัสเซียไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศใดและหวังว่าทั้งสองประเทศจะหาทางออกอย่างสันติโดยสื่อคแมคแมกัมพูชาก็ได้มีการรายงานย้ำว่ารัสเซียเรียกร้องให้กัมพูชาและประเทศไทยแก้ไขข้อพิพาทชายแดนโดยสันติรัสเซียมีนโยบายไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศราชอาณาจักรและอธิปไตยใดๆอนาโตลีโบโรวิกเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกัมพูชาได้มีการเน้นย้ำเรื่องนี้เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมโดยยังคงเรียกร้องให้กัมพูชาและไทยแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติและผ่านวิธีทางการทูตทั้งนี้ค่ะเรายังพบหลักฐานที่ชี้ชัดว่ารัสเซียไม่ได้โง่ที่จะมาช่วยเขมรรบกับไทยอย่างแน่นอนเพราะเขมรนั้นเคยเนรคุณรัสเซียมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งเรื่องนี้ปูตินก็รู้ดีและคงไม่ลืมเช่นกัน โดยพบหลักฐานปรากฏค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สื่อรอยเตอร์รายงานนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาในขณะนั้น มีการกล่าวประณามการรุกรานยูเครนของรัสเซีย และย้ำข้อเรียกร้องของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียน ซึ่งกัมพูชาดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มในขณะนั้นให้มีการหยุดยิงในทันที พร้อมระบุว่ารัสเซียได้เริ่มสิ่งที่เรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครน เมื่อเดือนที่ผ่านมาที่ก่อให้เกิดวิกฤตทางภูมิรัฐศาสตร์ และมนุษยธรรมที่เลวร้ายที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง ฮุนเซนได้มีการกล่าวถึงประวัติศาสตร์ของประเทศเกี่ยวกับการยึดครองโดยเวียดนาม และตั้งข้อสงสัยถึงความสามารถของรัสเซียในการยึดกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครน ฮุนเซนกล่าวว่าผมยังยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวกับชาวยูเครนต่อต้านการรุกราน และในแถลงการณ์ที่ออกโดยกัมพูชาในฐานะประธานอาเซียนในขณะนั้นได้มีการเรียกร้องความยับยั้งชั่งใจและให้มีการเจรจา และในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ก็พบว่ามี หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ประเทศจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ หรือ สาม ใน สี่ มีการลงมติเห็นชอบญัตติประณามรัสเซีย จากกรณีความพยายามของรัสเซียในการผนวกดินแดนสี่แคว้นของยูเครนว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ซึ่งมีเพียง สี่ ประเทศที่ค้านมติดังกล่าวได้แก่ซีเรีย นิการากัว เกาหลีเหนือ และเบลารุส โดย สามสิบห้า ประเทศงดออกเสียงในจำนวนนี้รวมถึงจีน พันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย อินเดีย ลาว ปากีสถาน เวียดนาม ไทย ศรีลังกา ซูดาน ปากีสถาน มองโกเลีย ทาจิกิสถาน และประเทศในแถบแอฟริกาหลายประเทศ ขณะที่ชาติในอาเซียนอื่นๆได้แก่ เมียนมา สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน ติมอร์เลสเต และรวมถึงประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมร เห็นด้วยกับมติในการประณามรัสเซียในครั้งนั้น และก็ยังพบว่ากัมพูชายังเนรคุณรัสเซียอีกครั้ง ด้วยการเข้าร่วมช่วยเหลือยูเครนด้วย โดยพบหลักฐานชี้ชัดว่ากัมพูชาได้ร่วมมือสนับสนุนในการค้นหาและเคลื่อนย้ายทุ่นระเบิดในยูเครน นอกจากความช่วยเหลือด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้ว กัมพูชายังอาจให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอื่นๆแก่ยูเครนด้วย โดยเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สื่อทั่วโลกได้มีการรายงานว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาในขณะนั้นได้มีการต่อสายถึงประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครน โดยบอกว่ากัมพูชาพร้อมที่จะส่งคนของตัวเองไปกำจัดทุ่นระเบิดช่วยเหลือยูเครนในพื้นที่ที่มีการสู้รบเพื่อช่วยขจัดทุ่นระเบิดเหล่านั้น นอกจากนี้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชายังได้มีการแถลงว่า ฮุนเซนได้มีการแสดงความเป็นห่วงใยในเรื่องที่กองทัพรัสเซียก่อเหตุโจมตีกรุงเคียฟและพื้นที่อื่นๆของยูเครนจนทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและสร้างความเสียหายต่ออาคารกับโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนจนเป็นเหตุทำให้ประชาชนไม่สามารถใช้น้ำและไฟฟ้าได้ฮุนเซนยังมีการกล่าวโดยโยงถึงตอนที่กัมพูชาเคยประสบความเสียหายจากสงครามกลางเมืองกับเขมรแดงมาก่อนว่าสงครามไม่สามารถยุติได้ด้วยสงคราม นอกจากนี้ฮุนเซนค่ะยังได้มีการเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างครอบคลุมเพื่อยุติสงครามในยูเครนเพื่อให้ยูเครนสามารถกลับมามีสันติภาพเสถียรภาพบูรณภาพของดินแดนและสามารถกลับมาพัฒนาประเทศได้อีกครั้งซึ่งก็ทำให้ตอนนั้นค่ะเซเลนสกี้รู้สึกประทับใจที่กลุ่มประเทศอาเซียนโดยเฉพาะกัมพูชาแสดงจุดยืนเกี่ยวกับรัสเซียและยูเครนและเซเลนสกี้ค่ะยังมีการขอให้ฮุนเซนช่วยอนุญาตให้เขาสามารถที่จะวิดีโอคอลเข้าการประชุมอาเซียน summit เพื่อที่จะพูดถึงประเด็นนี้ด้วย นอกจากนี้รัฐบาลกัมพูชาค่ะยังเคยมีการเสนอตัวว่าจะเป็นผู้จัดการเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเพื่อหวังว่าจะมีการลดระดับความตึงเครียดระหว่างสองประเทศโดยที่ทางการกัมพูชาในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนในขณะนั้นมีการเปิดเผยว่าถ้าหากว่าทั้งฝ่ายรัสเซียและฝ่ายยูเครนพร้อมจะทำการเจรจากันทางการกัมพูชาก็พร้อมที่จะเปิดให้มีการเจรจากันได้ในฐานะประเด็นวงนอกอาเซียนในการประชุมอาเซียน summit ในกัมพูชาและถัดมาจากนั้นค่ะเพียงราวสองเดือนก็มีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ยูเครนก็ได้มีการลงสนามกัมพูชาเพื่อทำการฝึกเก็บกู้ทุ่นระเบิดจากผู้เชี่ยวชาญชาวเขมรโดยสื่อ เอ พี ได้มีการรายงานนักเก็บกู้ทุ่นระเบิดชาวยูเครนจำนวน สิบห้า คนกำลังเข้ารับการฝึกอบรมโดยผู้เชี่ยวชาญในกัมพูชาซึ่งมีการลงพื้นที่เก็บกู้ระเบิดในจังหวัดพระตะบองรวมถึงเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับทุ่นระเบิดและก็วัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิดในจังหวัดเสียมราบหลักฐานเพียงเท่านี้คุณผู้ชมคะชัดเจนไหมว่ารัสเซียไม่ทิ้งประเทศไทยไปเลือกเขมรที่เคยเนรคุณรัสเซียอย่างแน่นอน